ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเองกำลังทอดไข่เจียว ฝันว่าตัวเองกำลังทอดไข่เจียวแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการเปิดดวงนะคะ ฝันว่าทอดไข่เจียว การงานมั่นคง ได้ไพ่ดีค่ะ การงานมั่นคง จะมีชื่อเสียงในสายงาน หน้าที่การงานมั่นคง จะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีลูกค้าเยอะ จะมีลูกค้าเยอะ จะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า มีดวงได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า จะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีงานเข้ามาเยอะ ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อาจจะมีการนัดเลี้ยงสังสรรค์กัน เลขนำโชค 3 มีเกณฑ์ได้รางวัลในผลงานที่ทำนะคะ อาจจะได้ของขวัญของฝากจากคนอายุน้อยกว่าค่ะ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากจากคนอายุน้อยกว่า เลขนำโชค 3663 ค่ะ 3663 ค่ะ มีเกณฑ์ได้ของขวัญจากคนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์ได้เงินจากคนอายุน้อยกว่านะคะ แฟนเก่าเนี่ยจะกลับมาง้อนะคะ ท่านจะหาเงินหาทองได้เยอะแยะเลย มีเกณฑ์ได้รางวัลด้วยนะ อาจจะเป็นถ้วยรางวัล อาจจะประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ชนะเลิศการประกวดโครงงานทางวิทยาศาสตร์ หรืออาจได้รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลศิลปินยอดเยี่ยม รางวัลพระพิฆเนศ รางวัลอะไรสักอย่างในผลงานค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ